ก็มา อยู่ในบ้านพี่เสรีครับวันนี้
ครับ
มา ชมสวนหน่อไม้ หน่อไม้ครับเดี๋ยวได้พามาเรียนหน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้ แต่ว่าฝรั่ง หรือชาวต่างชาติจะเรียกว่าหน่อไม้พามาชมหน่อไม้
เนี่ยนะเนี่ย
ครับ อันนี้เป็น
เออเนี่ยอยู่บนเนี่ยบ่
หน่อไม้หน่อไม้ อันนี้ตอนไหนไปครับ
เออให้เดี๋ยวเลย
ต อนไหนไปแต่ว่าอันนี้หน่อไม้
ครับ นี่มันนี่มันงอแกน
ครับไม่พอกันคือจะเป็นหน่อไม้
ไม่ เดี๋ยวมันงอแกกันนี่ แต่ก็ต้องเอาไปปลูกแก่ๆกัน
ครับ มันออกเอง ออกเองครับ
ไม่ ต้องมีคำอธิบายดีๆว่านี่
<laughs> คำอธิบายดีๆว่านี่เหรอ มันออกเองครับ
โอเค
มันออกเอง
ดีที่สุดเลย
ครับนี่ดีที่สุดเลยก็เรียก อันนี้คือตอนใหม่ไปแต่ว่าพอแตกหน่อมาก็เรียกหน่อใหม่
เอาไหม
หน่อใหม่หน่อใหม่อันนี้ป้าไปแกงเลี้ยงต้มจุ่มด้วย
อ่า
อันนี้เดี๋ยว มีเวลาก็ไม่จะ ก็อยากว่าแต่ที่ร้านก็อยาก หน่อไม้สร้าง หน่อไม้สร้างก็เรียกว่าหน่อไม้ที่อยู่ใต้ดิน
อ่า
หน่อไม้ที่อยู่ใต้ดินแต่ว่าอันนี้คือหน่อไม้ที่อยู่บนดิน
ไอ้นั่นกินได้
กินได้กินได้อันนี้เวลาก็คือทิปอันนี้ครับ ทิป
ที่ปะเนี่ย
นี่ทิปอันนี้ก็ได้เลยเอามา กินไหม
ไม่เอา
ไม่กินปลาต้มจุ่มได้ไหมปลาวักปีตอนนี้วันเกิดปีตอนนี้วะนี่
บนหน้าบ้านบิดแล้วเนี่ยเบิด กองใหม่ไป
มันไม่เหมือน
แล้วแต่
ทิปมา <laughs> คือทิปอันนี้
<laughs> ไหลยิงกู
อันนี้ก็ทิปอะไรปุ๊บมันมากันกับมากินได้กับตีนนี่
จัดจัดอะไรเนี่ยเดินจัด
นี่ก็หมาก นี่หมาก
ไม่ตายเลยถ้ามันนั่น
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้บีได้ดีว่าอยากกับชัดเลยไหมเนี่ยทำไมน้องใหม่แค่เองน้องไม่น้องไม่
สม สม
ก็อยากว่าน้องใหม่วัน น้องใหม่วัน
วันบอกว่าปิดเลยหนวดไอ้ตัว
ใช่ใช่จริงๆกูไม่ใช่ว่า ไปทำคือไม่เล่นก็กล้องกินอย่างเงี้ยคือแต่ว่าจริงๆมันไม่เบ้บรือ มันเป็นเรื่องปกติ
ไม่กูไม่เล่นแล้ว
<laughs> เรื่องนี้ก็ปลากินได้ครับ
กูไม่เล่นกล้องกินกัน
อันนี้ปลากินได้ครับ
ไอ้นี่ก็เอาแต่บุญ
ครับแต่เดี๋ยวปอยเลย
เฮ้ยอย่าเล่นกล้องกินนะ
ไม่ปอยแต่ไม่ยอมเลย ไม่ปลืมมันมากันสมบูรณ์สมบูรณ์
<laughs> อ่าฮักจัดไปเลยอ่ะ
ความสมบูรณ์นะ คือมันสมบูรณ์อ่ะอันนี้คือบอกอะไรเนี่ยมันครับ นี่
ตัวท้ายนี่มันกินได้
ตอนไหนกินได้นี่อ่อนไป อ่อน นี่อ่อนไปอ่ะ อ่อนเหรอ อ่อน ไม่อ่อน
<laughs> ไม่อ่อน
ไอ้นี่ถ้าเกิดว่านั้นก็ถ้ามาแต่จะ
ฮักได้อันนี้อ่อนอันนี้กินได้
ไอ้นี่กินได้กินได้ไอ้นี่แต่ว่าเนาะแต่ว่านิยมแต่ว่ากินนั้น เนาะแต่ว่า บ้านนี่นั่นดิน้อย
นั่นเนี่ย
ก็นั่นเนี่ยพอดี
ให้มันอยู่ใต้ให้อยู่ใต้ดิน
เนี่ยประมาณเนี้ยคือตัดเวลาตัดเต็มเนี่ย เดี๋ยวก็มาแกงเลียง แกงเลียงสูตรอีสาน ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับสูตรอีสานก็ใช้หลายๆอย่างไก่แกงเลียงมันปากใต้นะครับแต่ว่าสูตรอีสานก็จะเป็นอีกสไตล์นึง
เดี๋ยวนี้นู้นที่น้อยแบบนี้ไม่ได้
ได้แต่ว่าไอ้มันยังได้กินนะ
อ๋อ
ครับ
นี่แบบนี้ไม่ได้
ครับตึงท่านผู้ชมเคยรู้ไหมว่าหน่อไม้ใต้ดินก็มี
แบบนี้
นี่ เนี่ยก็วิธีขุดหน่อไม้ใต้ดินนะเนี่ย คือหน่อไม้แต่ว่า มาปนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่กิ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จำมันเลยกิ่งอยู่ตรงนี้หน่อกลางใต้เวลาเราขุดมันก็อยู่ใต้ดินเหมือนกัน
อ่า
มันจะแทงออกกลางเลย เดี๋ยว ก็ได้เลย วางๆเดี๋ยวก็ได้เลย สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น
เด็กเทปเด็กเทปสวัสดีครับ
เด็กกรุงเทพครับเด็กกรุงเทพ
กรุงเทพไม่ถึงขนาดนั้น
เด็กกรุงเทพครับผมสวัสดีจ้าครับนี่ก็เป็น น้องฟ้าน้องฟ้าไซครับผม
ลองฟังเลย
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวน้องฟ้าไซจะพาโก๋มิตรเดินชมสวนครับผม ครับมีอะไรแนะนำบ้างครับน้องฟ้าไซ
ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ครับผม ไม่ไปโรงเรียนหน่อย
ต้องเลยอ่ะล็อกวันทุก
อ๋อครับผม เดี๋ยวน้องฟ้าไซจะขึ้นต้นมะพร้าวให้โก๋มิตรนะนะให้โก๋มิตรได้ชมหน่อยเดี๋ยว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ยิบก็ปิดได้
เอายิบขึ้นได้เลย นี่มาม่าไปไหนมาม่า มาม่าเดี๋ยวอ๋อ
อ๋อ
มาม่าเราตีลังกาแล้ว มันโก๋มิตรเลย
<laughs>
แต่
โอเค เจอกัน
อันนี้เป็นบล็อกกับเป็นบล็อก
โอเคเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างจะมาคุดน้องใหม่เลย
เดี๋ยวก็เอาใหม่เดี๋ยวป้ามานี่ก่อนป้านี่ก่อนไอ้นี่ใบจำนวน ก็เรียกว่าใบกระโปรง กระโปรงกระโปรง
อ่า
กระโปรงใช่ไหมครับ
กระเพาะมา
กระโปรงกระโปรง
กระเพาะ
กระโปรงคือแมงหลัก
กระเพาะ
ครับอันนี้ปักวันปักวัน
กระเพาะแพะ
อันนี้ปักวัน ปักวันนี่ใส่ในแกงเลียง
อ่า
แล้วก็มีไอ้นี่ต้นคูน ต้นคูนอยู่เนี่ยต้นคูนไหม
ออดิบ
ต้นคูนหรือว่าออดิบถ้าภาษากลางก็เรียกต้นคูนนะ
ออดิบ
บ้านเราก็เรียกตั้งโจนหรือว่าออดิบ
ออดิบ
แกงส้มโรยนอกก็โรย โอเคเดี๋ยววางๆก่อนมาคุดหน่อใหม่
นี่ตอนเล่น
ไอ้นี่ น่าจะเป็นกิ้ง
ทิ้งนานแล้วแม่
ไม่รู้ตอนนี้ ไม่น่าปลาเลย
ก็ใช่ไหมไอ้ยันไอ้ที่ อย่าทำ สีเรื่องหัวใจ
โอ้ หัวใจ
หัวใจ
มันไม่หรอ
มัน
โอ้ดี
หัวใจ
เดี๋ยวไปทำไอ้จั่วอะไร
เขาเรียกกันเลย ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะไรหัวใจอะไรสีเหลือง
ไอ้นี่เป็ดครับผมเดี๋ยวเราจะหยิกเป็ด ลงไปใน
ยิงเลยยิงเลย
หยิกเป็ดลงไปในหน่อไม้เลย
ยิงเลย ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยจ้ะกู
จับ ในกุดปานนะปาน
ในกุฎไม้จ้ะ กุฎไม้จ้ะ
หน่อไม้กูจะไงอ่ะปานนี้มันค่ำเลยมองไม่เห็น
คำซะแล้ว
ค่ำจะแล้ว
เดี๋ยว
นั่งเปลจะเวให้ ไม่ขาดแน่นะ นั่นผมบอกทีนี้อันนี้ก็อย่าอันนี้ไว้มันเป็นอย่างเร่งอันนี้เรียกดอกอย่างเร่งเลย
ไอ้เป็น ไม่ไอ้นี่เอาไปตากไอ้นี่ก็อยากนอกใหม่ได้
ดอก น้องใหม่ ลืมแรง
ลืมเลง
น้องใหม่ลืมแรง
อ๋อ
ลืมแรงถ้าแรงมันเป็น
อ๋อ ก็เรียกว่าไม้ใบกิมซุง
อ่า
ใช่ไหม
นะ
ใบกิมซุง
ครับ
น้องใหม่ลืมเลงระวังตกเด็กหน่อย ระวังตกเด็กหน่อย ระวังตกก้าเด็กหน่อย ตกก้าเด็กหน่อยตกยังไง
ไป
เดี๋ยวตกก้าเด็กหน่อยนะ
ไป
เดี๋ยวพี่ได้ดีไป
ไม่รู้หรอกถ้าลองดูยังไม่มันรสชาติยังไง
อะไร
พอดีว่าพี่ได้ดีจิ้มเลยก่อน
ไม่
จิ้มเป็นตัวอย่างให้ก็ไปก่อน
จ่ายเลยผมจะให้จิ้มก่อน
จิ้มเป็นตัวอย่างก่อน
ถ้าจิ้มเสร็จแล้วผมจะให้จิ้มเลย
จิ้มตัวอย่างน้องๆก่อน เออ
ให้น้องๆดู
จิ้มตัวอย่างน้องๆก่อน
เอาเลยเอาจิ้ม เลย
ตกอยู่
จิ้มเลยครับจิ้มเลย
ไม่เดี๋ยวนิดเดียว ไอ้ยา
ไม่กินหู
ได้เลย
ปัดไหมเว้ย เอาเนาะนี่เต้น
มีอะไรบ้างครับที่จะนำเสนอในต้นแค่สีม่วง
ก็ มันเปลือตรงนี้ไม่งั้นปลูกฟักมากับผมมัน ดูแรงตรงนี้ถ้าปลูกแล้วก็เสีย
อ๋อ คืออันนี้ใกล้กับ
กับ มันเลือดจะกินนะครับมันมาเกิน
อ๋อ เดี๋ยวจอบพุทธ
เอาไปเลยครับให้เลย
จอบพุทธไรรัง
กับโลกตะโกเอาเลย นี่ก็โยกนะ
ก็ยกอ่ะ
ก็โยกกับ
เดี๋ยวก่อยมากุดว่าอะไรนะ
ไอ้
จอยมากุดปลาไปกุดปลาไปไว้ที่น้องยับลองที่ตีรักน้อง
ไม่ กับ ต้องน้องใหม่ทีเดียวนะ
ครับ
อย่าให้มันแตกพันแต่ก้นมันไม่ออก
ไม่เอาหรอตั้มเดือน
ครับ ไม่ต้องแน่ต้องจับไปเลย
อ๋อ
แล้วต้นอย่ามีแน่นะ อยู่มันเลย
หมอยว่าเป็นนั่นเลย
เมื่อกับถ้ามีแน่เมื่อก่อนไม่มีเลย แล้วก็ทำอะไรที่มันเป็นอย่างนี้
<laughs> เป็ดกับ
ไม่เป็นไรเลยเนาะ
ก็ ชิมบีบีเล่นเนี่ย
ไปกินนกให้เขาแต่เลย
ก็อย่าขี้นอก
อะไรนะเขาเรียก
ขี้นอกกับขี้นอกขี้นอก
ปีขี้นก
ถ้าว่ามันจะขี้นอกกัน ก็น่า
<laughs>
โอ้มันก็ไม่ต้องใจ
ไอ้นี่ไอ้นี่เคเซสใช่ไหมครับ ไอ้นี่เคเซสหรือว่าเคชมพู
นี่แต่ว่าเอาไปปลูกก็ได้นะครับมีสองต้นเว้นให้แล้ว
อ๋อ
จากวังเลยแต่บ้าน
ไอ้นี่แต่เป็นที่เนี่ย
เอาที่ก็อย่ามันมาที่นี่มาแล้วกับ
มันไกล
พัน
เป็นเคสีชมพู
นี่ภู
เนี่ยแกได้กับ
แกที่ชมพูครับ
ไม่
อ๋อ
มันมีเคเซสกับไอ้เคเซสนี่เคสีชมพูเคพิงค์อันนี้ครับผม
อันนี้ครับอันนี้เป็นที่ดีไอ้โจเลยนะครับแบบว่าแค่สีชมพูครับ
อ๋อ ไอ้นี่เคพิงค์ครับ
เนี่ย
แกปิ้ง
ปาน
ลังคนยังไงเขาไม่รู้จักว่าดอกเกมสีขาวนะ
ปาน อ่ะครับ
นี่มันเปลี่ยนสี
มันเป็นสีชมพู
พี่จะดีจะทำให้เปลี่ยนสีใหม่เป็นสีอื่นก็ได้ตรงนี้
พี่จะได้พ่นสีใหม่ครับ
เสียเลย
ไม่ได้พ่นตรงนี้หมายว่ามันธรรมชาติมันเองออกมาเองมันธรรมชาติ
อ๋อ
ออกมาเองนี่
มันออกมาเอง
ออกมาเอง
ครับมันออกมาเองนี่
ออกมาเอง
มันออกมาเองมาเอง
มาตรงนี้ยังไงแบบว่า ธรรมชาติผม มันดูเล้งอะนะ
ครับเล้ง
เรา
ฤดู แล้ง
โอเคเดี๋ยวไป
ให้ใจคน
ว่างๆเดี๋ยวไป
นี่รู้ไหมนี่ได้อย่างนี้หนอตรงนั้นเลยนี่
ครับ
เออทำเลยปะนั่น ทำไรนี่ปะนี้นี่
โอ้
หนอไหมครับ
นี่น้องพี่
ถึงกลุ่มใจนี่
มี หนอไหมครับ
กลุ่มใจกลุ่มใจนี่
หนอไปครับ
กลุ่มใจ
ไม่มัน
มันไร
เมื่อเราตักอะไรเนี้ยตักเศษอะไรเราไปคลุม เดี๋ยวว่าเผาเลยครับ
ซึ่งกลุ่ม
อันนี้มันอย่างที่บอกให้กันมามันเป็นปุ๋ยขึ้นมาทั้งนั้น
ไม่บอกกลุ่มนึงมันทำอะไรก็ได้กันมั้ง
บำรุงก็อย่าดีว่ามันวางอยู่แบบเราเลยตอนมั่งอย่างที่บ่หล่อเองขึ้นมามันเป็นปุ๋ยขึ้นมาถ้าไล่ออกเป็นปุ๋ยขึ้นมา
อ๋อ อ๋อคือกลุ่มใหญ่น้องใหม่แต่เดี๋ยวคนมาหลัก
ก็จุดกล้วยอ่ะ
จุดไว้ก็ได้นะ
ถ้าว่าจุดไปได้ไหมครับ
นั่นเรียกว่าไม่ต้องว่า
จุดไปเหรอ
จุดตรงนี้ปะ จุดเลยจุดเลยโป้ต่างๆนักต้องต่างเดี๋ยวไอ้พวกยายจุดดิ
เออ ตอนนี้มันนั่นเหรอเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยวเว้ย
จุดเลยจุดเลย
อ๋อจุดก็จุด
เฮ้ยทำไรดูที่วันนี้เล็งเลยตรงนี้
จุดก็จุด
มันจุดเลยจุดเลย
จุดได้นะ
ไม่จุดเลย
ถึงน้องอันนี้น้องใหม่นี่ไม่ได้เหรอ
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยว เด็กผมมูเล่นไหนด้วยนี่ไม่ใช่ว่าผม
อ๋อ อ๋อ ก็พี่ได้บอกจุดกับ จุดก็กูมาจุดจริง
ดูป่ายังก็ต้องร้อนดูตรงอยู่นู่น
ไปยังก็ไปยังไม่ได้หรอก
ทำใจทั้งหมดกับเป้าเลยทั้งหมดตอนไหนไปทั้งหมดไปทำเลย
<laughs> ทำใจ อีนะ
ก็แบบพี่ได้ว่าแบบมีตังค์ครับ
ใจลาย
มีตังค์จุดไฟเป้าเล่น
โย่ ช่วยนะ
ครับ จุดเป้าเล่นทั้งหมดก็ทั้งหมดเป้าเล่นประจำทั้งหมดว่างๆก็บางทีรถทั้งหมดก็ลากมาเป้า มาได้ตามด้วยกันเลยปีนี้ทั้งหมด
โป๊โป๊ตีโป๊เลย
ไม่
อะไรหยดไว้ครับผม จุดเลยหยดไว้
ผมตกตัวลักมาเลย
<laughs> หรือว่าร้อนนั่งอย่าง
ไม่มันไฟมันร้อนไหมหรอ
ร้อนครับร้อน
เรื่องไฟมันร้อนอ่ะ
ร้อนร้อน เรื่องนี้เป็นปืนนี่เรื่องอะไรเนี่ยแต่ว่าจุดมันนะ
ทำลาย
อ๋อ
สิ่งรบกวน
อ๋อ
มากเกิน
มันอะไร
มันเรือใส่
ใส่ตัวโป๊มันกัน
ก็จะว่า
ให้ความรู้ตันผู้ชมนิดดิ
อย่างที่ตรงนี้
อ๋อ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 
คิดมันไม่เกี่ยวกับ
ดู
คิดไม่เกี่ยว
ดู
คิดไม่เกี่ยวกับคิดไม่เกี่ยว
ไอ้ยนก็เห็น
ไม่ได้ให้ความรู้ตันผู้ชมนิดเดี๋ยวเขาเลย
ก็จะว่า ตรงนี้นะ ของมัน แต่ผมตัดมาจาก ส่วนหน้าก่อนนะเอามา
ครับ
สุ่มตรงนี้
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราตั้งสไลด์มันนานเกินกว่าตรงนี้เลยบุบักเลยนะคุณ
อ๋อ
ก็อย่าทำได้เลยก่อน
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเป็นยาเลยผมโซ่ ตั้งใต้กฎหมายไม่กับ
อ๋อ
ให้เป็นปุ๋ยอันนี้ก็อย่า
ก็มอกเล่นนี่กับเป็นหว่า
เป็นความรู้
เป็นความรู้ครับ
มกจริง
มอกจริงวันนี้ได้เลยเหรอ
ฮะ หยดไปตายไหมไปตายไหมจะปะนั่น
นี่เขาจะตายไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่ตาย เดี๋ยว
คือตามใจมันนะไม่เกี่ยว
ตั้งผมตั้งรู้คิดปีเดียวเรื่องตัวนี้นะก็อย่าเผา
อ๋อ
เห็นไหมไปตรงเห็นไหมเผาไม่ต่างคน
ครับ อ๋อ
นอไม่ต่างปี ใช่มันแต่ไม่ตาย
อ๋อ อ๋ออันนี้คือต้องเป็นนอกไม้ออก
ครับ
อืม
นี่มันไม่ตรง
อ๋อ อันเนอะ
เผาไม่ต่างปีแต่นอกใหม่ของไม่ต่างลำ
อ๋อพ่อคุณ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมมาเอาดีเซลเหรอ
ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
5 ลิตร
มัน
ดีเซลทั้ง5 ลิตรถึงรัดคุณถึงจุดไปพ่อเม็ด
ต้องเอาธรรมชาติก็มันดีก็มันแต่ว่ามันลมจากก้นเนี่ยแต่ว่าใบไม้เล่นจากก้นทั้งหมดเป้าธรรมดา
เข้าใจไหมกู
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเอา
กู
มาติดเป็นจากเรื่อง
คือ เอาดีเซลรัดไม่ได้รัดถึงจุดไปพ่อไม่ได้
มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กับไม่ได้ไม่ได้
ลาดไป
โอ้ไม่ร้อยประดันผมก็จะว่าร้อย
ไม่ร้อยกับไม่ร้อย
<laughs> ผมก็จะว่าร้อยเลย
<laughs>
ไม่ร้อย
โอเค
โอเคครับผมครับบอกวันเติมได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปมาคุณน้องใหม่แกง
ได้ความรู้
นอกมาอยู่ใต้ดินกับผมจะทำใหม่ให้ประมาณเท่าเนาะ
เลี้ยง ได้ได้ได้
อยู่ใต้ดิน
ใต้ดินนะอะไรกัน
อย่าพูดขึ้นมาก่อนเลย
พี่จะดีจะ
แย่ง
จัดให้
ไว้เลยก่อน
โอเคครับท่านผู้ชมลาไปก่อนครับผม
กับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ เอายัง
มีดีๆยอดยิ้มครับผม
ครับ